สบายดีป้าลุง พอสองน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ตอนเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย ลงมาตกกล้า ตอนนี้พ่อน้องมอสกำลังคาดนาป้าลุงเอ้ย ตกกล้าตอนเช้า ตกอยู่สองตาป้าลุงเอ้ย ตาเก่า งัวควายกะยังบ่ทันละมีป้าลุง เพราะว่าเขาเฮ็ดอันนั้นไว้ เฮ็ดลักฮั้วไว้แล้วงัวควายบ่ค่อยมา โอ้ ควายป้าลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังสิตกกล้าตอนเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย กำลังคาดนา พี่เสบ มานำพ่อตั้งแต่เช้าๆ ป้าลุงเอ้ย น้องมอสหาขนเครื่องขนของมาได้ พี่เสบมาพี่ มา มา มาพี่ มา มาไว้พี่ จะมากับไผ ว่าใหม่ ว่าใหม่ ว่าดังๆ นะ เร็ว
จะพ่อฮะ
เออ มากับพ่อฮัก สบายดีป้าลุงเร็ว เร็ว ถ้าจะอยากนอนนา สบายดีป้าลุงเร็ว เร็ว เพิ่นว่าเพิ่นมากับพ่อฮัก เพิ่นว่า มาแต่เช้าๆ ก็พอ น้องมอสก็ไปส่งกบให้แม่น้องเทน แล้วก็ขนทาน ขนหยังออกมานาป้าลุงเอ้ย เมื่อวานนี่ไถไว้ป้าลุงเอ้ย หากบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่ง ออกมาไถไว้ บ่มีน้ำเลยบ่ได้ตก
สวัสดีป้าลุง ว่ายังบ่เช้าเอาผ้า
แม่น เอากล้าป้าลุงเอ้ย เอาสองตา น้องเยี่ยนน่ะไปเฮ็ด ไปเฮียนป้าลุงเอ้ย ยังบ่ทันละมา ฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮือพุ้นแหละ นอนจัก 2-3 คืนเพิ่นว่า ไปเฮียน ถือข้าวไปกินพร้อมป้าลุงเอ้ย ที่ไปเฮียนกะ ถือข้าวสารไปนำ ไปเดินกินเอง เจ้าสองตาเลยพ่อน้องมอสว่า แม่น ตาลุ่มพร้อมป้าลุงเอ้ย เป่งตอนนี้กำลังเป่งน้ำลง ยังบ่ทันได้ไถหูดเลย แต่สิมานำข่อยยังมา พอไถนาโพดโพ แซ่บเนาะ พอไถนาโพดโพ หญ้ามันอยากหลายเนาะ ปีนี้ตกอยู่ประมาณสามตาบ่หรือสี่ตานี่นะป้าลุงเอ้ย ไฮ่กกคอกก็ไถไว้เรียบร้อยป้าลุง ไฮ่กกคอกก็สิตกปีนี้ แล้วก็ไฮ่ลุ่ม ไฮ่ลุ่มน้ำสาง ไฮ่น้อย ไม่ใช่กบ ใช่กบนะ พี่ พาป้าลุงมาเบิ่งกบในของป้าลุงเอ้ย เป่งน้ำลงป้าลุง เป่งจากไฮ่นี่ ไฮ่นี่หลายโพด ไฮ่นี่บ่ค่อยมี เด้นี่ไฮ่น้ำสร้างป้าลุงเอ้ย ไฮ่ต้นจะสิได้ตกหรือบ่ น่าสิได้ตกแหละป้าลุงเอ้ย แสบมาไว้แสบ ไป ย่าง ผู้ย่างหาของบ่ ดูขนาดป้าลุงเอ้ย น้อยๆ นี่ก็บ่มีเมื่อย เขาว่าเรื่องออกนานะ ย่างไว้ ไขเบิ่งนี่แสบ ไขเบิ่งดู ไขเป็นอยู่ กบไผนี่นะ เบิ่งข่อยสิไข ปาโต จะกบผู้ใดป้าลุงเอ้ย ของพ่อน้องมอสไปเยี่ยมเมื่อคืนนี่ น้อยก็บ่อยากหลายปานใด อันนี้กบไผวะ ตีไปถามพ่อน้องมอส แต่ว่าเขาเจ้าเอามาให้พ่อน้องมอสบ่จักป้าลุง ฮะ ฮะ น่าสิเขาเจ้าเยี่ยงมาให้ละมั้ง ยามไฮ่ ฮอดยามไฮ่ยามนาแล้วป้าลุงเอ้ย สิได้เมื่อยอีกแล้ว <laughs> พ่อ กบไผพ่อ พ่อ กบไผ กบเฮาบ่ โอ้ มาแซบแซบ กบเฮาว่าซั่น พ่อน้องมอสว่า อ้ายสิว่าอีหยังเอามาให้ เออ มื้อแลงจะไปจับให้ มาให้อ้ายป้าลุงเอ้ย มื้อเช้าเนี่ยเอาไปให้กะหลายเติบ กำลังคาดป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าตอนตกกล้าเด้อป้าลุง
น้ำหวย
คาดเรียบร้อยเบิดสองตาป้าลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังสิหว่าน โอ้ย แสบกะ ขึ้นไปกินข้าวลงมาเรียบร้อยป้าลุง ตอนนี้กำลังสิหว่าน ก็ว่าให้อยู่ประมาณจักตา จักตาพ่อ เออ สองตา ปีนี้โดโตแม่นตกกล้าประมาณอยู่สามตาบ่หรือสี่ตา
ปีนี้เอาสามตา
ปีนี้สามตาเนาะ
เอา สวัสดีป้าลุงว่าซั่น ปีนี้กำลังเริ่มครั้งแรกว่าซั่น
ครั้งแรกป้าลุงเอ้ย
ครั้งแรก
กล้าเขาจันน่ะยาวบ่เลย
ไถถาพ้นแต่เมื่อวานนี่
ไถถาพ้นแต่ตะวันนี่ป้าลุงเอ้ย
เมื่อวานนี่มันแดด แดดทุกคน
แม่นว่าสิเอา เพราะว่ามื้อวันศีลเลยบ่ได้เอาวานนี่ เสร็จแล้วก็จะหว่านกล้าบ่เดี๋ยวนี้
เมื่อวานนี่แดด
วานนี้
โอ้ย วานให้ลูกหลานนะ น้องเก็บไปจากวาน
เสพน้อยไปจากหว่านกล้าบัดนี้
โอ้ยลูกหลานใหญ่จักก่อน
ใหญ่ซะก่อนอย่างหวาน
ใหญ่จักก่อนลูกใหญ่จักก่อน สบายดีปะลุงเลยสบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงเร็ว
สบายดีปะลุงล่ะสบายดีปะลุง
เสียบหน่อยจากหวานก้าโอ้ย จะหวานดิพ่อ ใหญ่ก่อนกินข้าวหลายๆใหญ่ซะก่อน
ใหญ่ซะก่อนลูกหลานใหญ่ซะก่อน ใหญ่ซะก่อนจังหวะ
ง่าย จากหวานแห้งบ่
ใหญ่ซะก่อนลูกใหญ่ซะก่อนใหญ่ซะก่อน เออ
อยากหวานแห้งเถอะบ่
เฮ้ยบังคับไปบังคับไปยางพ่อเนาะ
ดูขนาดเสียบหน่อยนะปะลุงเอ้ย อย่างเฮี้ยงขางไปเลย
เสียบน้อยออกมาน้ำสเต้เศร้า
เอามาตั้งแต่เช้าพุ่นตั้งแต่ลงมาประทัดตื่นนอนไปได้ปะลุงเอ้ย
แม่ เสียบน้อยนี่ออกมาแต่น้ำพอ มันจะวาดนะแล้วลูกอ่ะเอ้าวาดก็วาดเอา
หวานเสียบหน่อยหวานก้าบัดนี้
วาดทางนั้นด้วยเหรอ
พุ่นน่ะเพิ่นดึกเอ้า
เสียบน้อย
เพิ่นดึกเอาบ่ลุงเอ้ย
พอเมื่อคืนนี่มันเลาะเบิ่งแล้วก็เป่งน้ำลงมาเมียนเลย คำแม่นสั้นละบ่ทันเลยนี่
เมื่อคืนนี่พ่อน้องมอดนอนหน้าบ่ลุงเอ้ยนอนเผารถ
เพราะว่านะเป่งน้ำนี่เราเล่นคลองเป่งน้ำ อันสั้นมันก็บ่ทันข้าเจ้าบ่ทันหลายคนเลย
แม่นทางมือเขาเจ้ากะ
นี่มาแล้วเรื่องของข้าเจ้าละ
ขาดอันนั้นเขา ตัวกะบ่นั่นน่ะ แล้วสิยังฮะ
แม่ ข้าเจ้าตกกะใช่
อันนี้คือใส่แนวหยอดเขา
ยอด
หยอดเขาอ่ะ
แม่
อ๋อเขาจะหยอดเอา ให้ตกอยู่ให้ประมาณ2ตาปะลุงเอ้ย
แต่ว่าปกติดันนั้น ถ้ามันอันทีแน่น่ะสองตากับพ่อ
สองตา
แม่นแต่ว่ามันทีเกินแล้วมันเป็นกาเข็มหมดเลย
อ๋อสองตาพ่อปกติ พี่กายตกสี่ตาหัวพี่กายเนาะ
แม่นเหลือ
ยังเรือ
เหลือ
แสบน้อยแสบน้อยชุดเนี่ยความอยากหวานกะ เจ้าจะสอบพอกันมาเท่าไหร่มา
อย่าสอบผมหน่อยเด้อ อย่าตีละมาเด้อ
เปียกเด้อเสือเจ้าข่อยก็ไปถือเขามาให้
ตื่นแล้วก็มาแต่น้ำพอแต่เช้า
เดินแล้วก็มาเลย
ขี่รถมาเลย
อ๋อเพิ่นนั่งผู้เดียวบ่
มากับพนังขาพ่อ
บ่ได้สอ
โอ้น้องแกะ
เฮาหวานสองหอบบ่พอนี่นะ
อันนี้ ว่ารอบแรกหวานไปก่อน
อ๋อแล้วก็มาหวานล้ำอีก
แมน มาจะหูมัน
อ๋อ
หมองนั้นมันถี่หมองนั้นมันห่างเด้ ปกตินะ เพราะว่าจะได้แต่กล้าเก็บกีบเด้
งัวควายไข่แต่ปีนี่บ่หลายปานใดนะ ปีกายนี่ โอ้ งัวกับควายเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
ปีนี้ยังบ่ทันอันนั้นบ่ทันมา
แม่น
หลายคือเก่า
ปกติเดือน 7 แต่ว่าเขาอันนั้นนะ
แม่น เดือน 7 ออกใหม่ค่ำ 1 มื้อนี้
มื้อนี้เดือน 7 แต่ว่านี่เนาะ
แม่น เดือน 7 ออกใหม่ค่ำ 1
ปกติเดือน 7 แล้วเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เพราะว่าเขาช่วงนี้บ่มี บ่ทันไผได้กล้า
อ๋อ
คันผู้ได้ก็ได้แต่หัวปีแบบว่าเดือน
แม่น ผู้ได้ก็กล้ายาวเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย หือ
เดือน 6
อีหยัง
เขาเจ้าเอานั่น
เห็นงู โอ้ย ระวังเด้อ เดี๋ยวพ่อ งู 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 เสมาเห็นงู ย่านเจ้าอย่าไปใกล้เด้
งูดังแฮลูกหลาน ไปใกล้เด้อ ไปงูดังแฮเด้อลูกเด้อ
อือคักอือแน่แท้เด้
ปีแล้วนี่อันนั้น ขน้อยตกกล้า แม่น้องเทนเป็นคนนั่นวิวให้ป้าลุงเบิ่งปีแล้วนี่
แม่น
ปีนี้สงสัยอัน
แซบ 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 เจ้าสอพอแซบ
อันนะ เพิ่นยาก
เบิ่งนี่ยากความจะหว่านกล้า
ปีแล้วนี่แม่น้องเทนเป็นคนวิวให้ป้าลุงเบิ่ง ลงแล้วบ่
เออ หว่าน หว่านจ้ะ เออ หว่าน
หว่าน หว่าน หว่าน
สวยโพ ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปละป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อคลิปหน้าป้าลุง สบายดี